ประเสริฐล้ำเลิศ ยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายประชาชน เจ้าไทยทุกภาค ต่างก็มีใจปราปราโมทยินดีแต่งขันบาย สี สุขสอดเอาใบตองกล้วยยอด มายีเป็นนมแมวแปลงเป็นแถวขึ้นตั้งพระบูพระพรังนานา แต่งแปลงโคงจา ตา เพื่อว่าจะเจิญขวัญเจ้ามา อยู่มันขวัญพระบาทเจ้าตั้ง สามนั้น สถิตอยู่มันนอตี ขอ อัญเชิญพระขวัญนะเกศา ขวัญพระโรมาจูเส้นขวัญพระหัตถาขวัญพระพาหาอย่าได้หลีกเว้น ขวัญพระสออย่าได้ต้องเต้นนอกไกล ไกล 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 ขอเจิญขวัญพระกันขวัญพระเนตรดวงตา ตา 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 ขวัญพระนารตาขวัญแก้มขวัญพระโอษฐ์ชานุอันงามสา ขวัญพระกันกิ้วกงงามเหมือนดังพระอินทร์ลงแต่งแต้ม รีบเสด็จเลว เลว เลวเลวมา ขวัญพระองค์เจ้า อย่าเสด็จลอยล่องบนเมหา ขวัญอย่าไปสู่ นภาฟ้า กว้าง ขวัญท่านเจ้าอย่าเสด็จวางน้ำมาค้างที่ศูนย์สร้างหนอสอน ดาว บนวังน้ำค้าง มันแสนหนาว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  ลงจากแดนดาวสู่ลาเสด็จลงจากฟ้า ฟ้า แล้วมาสู่พระกา ยา ขอทูลเชิญพระขวัญอย่าไปอยู่อรัญญาป่าจ้า ขวัญปวงเหล่าข้าเสด็จหนอมา ขวัญพระองค์เจ้าเสด็จกวง ไก่ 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 รีบมาไว้สืบสร้าง ร้อยสาวพระวสาเจืองนั้น ตลอด ยาวจี แล้วขอเจอนั้นบทบานคาถาบาลีพระพุทธเจ้า มารักพระสาพระขวัญแห่งเจ้าอำพุนโต มัง กาลสัมพุทโธ สัมพุทโธทิปทุนตัมโมพุทธมังคลมากัมมาสัพพ ทุกขาปมุญจเล ธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภิโล ตุตโสอนุงธัมมังคลมากัมมาสปาพยาปมุญจเลสังโฆมังคลสัมพุทโธ วลาทากินายโยงอนุตตโรสังฆ มังคลมากัมมาสัพพโลกาปมุญจ เล เอ จักถวายบทเหกล่อม ขวัญพระองค์เจ้า ว่าเอ นับตั้งแต่มหุตกาละนี้ต่อไปภายหน้า ขอถวายพระพร อายุวัฒโข ขอพระองค์ทรงมีอายุมั่นยืนยาวคุ้มเท่า ธนวัฒโกทรงมีของเข้ามากพร้อมสิ่งสิริวัฒโกทรงมีสิริยิ่งแปดประการ ยศวัฒโกทรงมียศศักดิ์งามบานตัวฟ้าพระวัฒโกทรงมีพละกำลังเข้มกล้าแห่งดี วันนวัฒโกทรงมีวันนะใสสีงามผิวผ่องสุขวัฒโกทรงเจริญสุขถูกต้องจุเวลาโหตุสปตานันจุงจักมีสปีติโยวิวัตจันตุ สัพพโลโกวินาสตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาประจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏทันติอายุวันโน สุขังปะลังด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เจ้าและลำดับต่อไปนะเจ้าขอกราบเรียนเชิญคุณกมลรอดคล้ายนะเจ้ารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้มอบขันตั้งหลวงนะเจ้าซึ่งเป็นเครื่องกำนนสักการะบูชาครูบาอาจารย์แก่อาจารย์สนั่นธรรมที่ผู้ประกอบพิธีในโอกาสนี้เจ้า
สาธุอหังวันทามิพุทธคุณังธรรมคุณังสิปะคุณังอาจริยคุณังเมนาถังสรณังคสามิสัพพะอันตรายโยวินัสตุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิลันตลังนะมามิหังสัพพะกัมมังปสิทธิเมสัพพะกัมมังปสิทธิเมสัพพะกัมมังปสิทธิเมสัพพะสิทธิภวันตุเมสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
และตอนนี้นะเจ้าพิธีบายศรีทูลพระขวัญนะเจ้าได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะเจ้าต้อง